จัดรถเก๋งเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันกับสาย Honda City หนึ่งจุดห้า วี คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก สภาพสวยๆ ได้สีบรอนซ์ด้วยคันนี้ กับโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยผ่อนค่างวดเพียง หกพัน บาท และที่สำคัญใครดูคลิปนี้มา จัดไปเลยโปรส่วนลดทันทีอีก ห้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี และวันนี้น้องแป๊บพารถเข้ามาใหม่สำหรับใครที่กำลังหาเครื่อง พันห้าร้อย สาย Honda กับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี คันนี้นะคะ ได้ปี สองพันสิบหก สภาพสวยๆ ใครที่อยากจะได้ผ่อนแบบ หกพัน บาทนะคะ ตัวนี้จัดได้เลยประวัติดีฟรีดาวน์ที่สำคัญจองวันนี้ง่ายๆ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นได้รถสภาพสวยออกง่าย ลูกค้าที่เป็นพนักงานเงินเดือนฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถรับเจ้า Honda City ไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ที่สำคัญออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ มีประวัติไม่มีประวัติก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวตามมาชมสภาพรอบๆคันทั้งภายนอกและภายใน สวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้า Honda City ที่น้องแป๊บจะพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังตามหาตัวสีบรอนซ์สภาพสวยๆผ่อนถูกเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้น คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก เป็น หนึ่งจุดห้า วี เดี๋ยวมาชมสภาพรอบๆคันนะคะทั้งภายนอกภายในว่าสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันก่อนเลย สำหรับคันนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมมาพร้อมสัญลักษณ์ของ Honda สวยๆตรงกลางแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะรถสภาพสวยเป็น หนึ่งจุดห้า วี ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟสามารถใช้งานได้แบบปกติก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อย ด้านล่างก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้พร้อมเลยนะคะ ตรงนี้ สภาพสวยๆกระจังหน้าดูโฉบเฉี่ยวมากๆ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้นะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ และไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอน และที่สำคัญรถของเราไม่มีรถติดแก๊สมาให้ลูกค้านะคะ รับรองได้เลยว่ารถสวยรอบคันแน่นอนตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวสภาพด้านข้างของตัวรถกันบ้าง สาย Honda City เป็นรถยอดขายดีนะคะ ลูกค้าถามหากันมาเยอะ วันนี้จัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะตัวนี้และที่สำคัญตัวยางนะคะออกรถที่นี่ไปเราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ปีใหม่แน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ ได้ยางนะคะหนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ ห้า สิบห้านะตัวนี้เป็นขอบยางสิบห้าสภาพสวยปีใหม่ด้วยนะคะทั้งสี่ล้อ ตัวนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มตรงนี้กระจกด้านหน้านะคะมาจากศูนย์ของ Honda กันเลยนะคะเรียกว่าเป็นกระจกเดิมจากโรงงาน ในส่วนของกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตัวนี้นะคะสวยๆกระจกภายในยังคงเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว สภาพตัวรถเขาออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวนะคะตัวนี้มีสันมีเนินนะคะโค้งเว้าแบบสวยงามมากๆนี่เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้ ตัวนี้นะคะกระจกด้านข้างด้านหน้าตัวนี้ก็มาจากศูนย์ Honda กันเลย เดี๋ยวมาชมสภาพภายในกันนิดนึงตรงนี้นะคะ แผ่นเพจก็สามารถตรวจเช็คได้นะคะตัวนี้นี่เลยตัวน็อตต่างๆสวยเดิมไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดเลยตัวนี้สภาพสวยๆเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านข้างกันบ้าง ตัวรถนะคะยังคงสภาพเดิมสวยเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดตรงนี้ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะเพราะว่าก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากช่างให้ด้วยนะคะสามสิบรายการตรงแผงประตู ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้นะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะตรงแผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปตัดด้วยสีเบจนะคะตรงนี้สวยๆเลยลูกค้าสะอาดสะอ้านมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาดู ประตูบานหลังกันบ้างตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ นี้เลยกระจกเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเช่นเดียวกัน นี่ภายในสวยกิ๊บมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยแผงประตูสวยเดิม นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะคะตัวนี้ก็อย่างที่น้องแป๊บบอกว่ารถสวยรถเดิมไม่โดนข้างมาดูเม็ดอาร์คได้เลยเปิดชมดูด้านข้างได้เลยตัวนี้นะคะ นี่สภาพสวยๆมีช่องใส่แก้วด้านข้างกระจกปรับไฟฟ้าเปิดได้สะดวกสบายตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นถังเชื้อเพลิงนะคะตัวนี้รองรับเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะคะตัวนี้ สำหรับตัวยางล้อหลังก็ที่อย่างแป๊บบอกนะคะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาสภาพสวยๆเป็นล้อเดิมนะคะ จากศูนย์เลยตัวนี้เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ตัวนี้เป็นขอบยาง สิบห้า สภาพสวยๆ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ รอบๆคันก็อย่างที่บอกตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แค่ล้างทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆ ก็สามารถจอดขายได้แล้วตัวนี้ สภาพรอบๆคันด้านหลังตรงนี้ มีอักษรนะคะ เป็นโครเมียมมีมาให้ครบนะคะ Honda โลโก้มาให้ City ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าถามหากันเยอะที่สำคัญผ่อนถูกออกง่าย ตัวนี้ไฟเบรกไฟเลี้ยว ด้านหลังต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตัวกรอบไฟไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีคราบเหลือง สวยๆเดิมๆนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยซ้ายขวา ด้านข้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งตัวรถก็สวยเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รอยขีดข่วนต่างๆนะคะ ถ้ามีเล็กๆน้อยๆเราก็นี่เก็บงานมาให้นะคะ แต่รถเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ารถสวย อ่ะ เดี๋ยวมาดูล้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกตัวนี้ รถสภาพสวยดอกยางหนาสภาพพร้อมใช้งานเป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมโรงงาน อ่ะเดี๋ยวมาชมประตูด้านหลังกันอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ อย่างที่แป๊บบอกนะ ปุ่มล็อกเด็กล่างหลังมีมาให้ความปลอดภัยมีมาให้ครบ ที่แผงประตูอีกฝั่งหนึ่งก็สภาพสวยกริบนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเบจให้ดูแบบสวยนะคะ ดูสบายตาดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็กระจกนะคะ เดิมโรงงานมาเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสมมุติฟิล์มมีปัญหาตัวนี้เราติดฟิล์มมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ให้เห็นกันทั้งสี่บานประตูกันไปเลยลูกค้า ให้เห็นถึงความเดิมความสวยนะคะ ว่าที่นี่เสรีไทยรถสวย คัดเฉพาะรถสวยมาให้คุณลูกค้า สภาพภายในตัวรถนะคะ บอดี้กว้าง ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ คุมโทนด้วยเบาะหนังสีเบจสวยๆ ตัวนี้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยนะคะ นี่มี belt เข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกตำแหน่ง สภาพบอดี้ภายในกว้างขวางฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ยังคงสภาพสวยเลยตัวนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยตัวนี้ลูกค้าค่ะถึงจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่าสภาพตัวน้องยังสวยนะคะ พื้นพรมต่างๆนะคะ ใหม่กิ๊บมากๆตัวนี้นี่ สภาพด้านหลังตรงนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะด้านหลังตรงนี้ก็จะมีช่องใส่เอกสารให้ด้วย นี่สภาพสวยๆรอบคันเลย นั่ง สองถึงสาม ท่านตรงนี้เอาอยู่แน่นอนนะคะสำหรับ Honda City ของเราอ่ะเดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถสภาพเดิมๆแบบนี้เลยลูกค้ากระจกต่างๆสวยเดิมอยู่ครบแผงประตู สวยตัวนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าตัวนี้จะมีปรับแบบออโต้ด้วยนะคะ นี่สภาพสวยๆอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บให้ชมในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันก่อนเลยตัวนี้ รถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวด้านหลังตรงนี้สภาพสวยๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดเลย เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆจะๆกันไปเลย มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้พร้อม ภายในก็จะมีไฟภายในนะคะ กว้างขวางโอโถงตรงนี้สามารถเก็บสัมภาระเก็บของต่างๆได้ นี่ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านล่างกันอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ประแจแม่แรงล้อสแปร์ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะซีลเดิมมาจากโรงงานนี่รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะจ๊ะลูกค้า สวยอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ ภายในก็กว้างขวางโอโถงมากๆเลย อ่านี่มาดูด้านในกันต่อเลยจ้ะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดประตูด้านหลังนะคะ ของ Honda จะอยู่ฝั่งนี้เลย นี่สภาพด้านข้างที่แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ สวยอยู่ครบหัวน็อตเดิม สภาพภายใน ตัวนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะ ผ้าแบบคู่หน้าสีเบจสวยๆสะอาดสะอ้าน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ตัวนี้ลูกค้า สวยๆกริบๆเลย ฝ้าด้านบนต่างๆ ก็ยังสวยอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นี่ มีในส่วนของตัวกระจกมาให้ด้วยสาวๆที่แบบชอบแต่งหน้าตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ แต่งหน้า งานนะคะตัวนี้ ใครที่สนใจอะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ตัวนี้นะคะ เลขไมล์แค่หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันปรับกระจกมองข้างได้หมด ตัวปรับน้ำฝนนะคะต่างๆ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติมากๆเลย เครื่องเล่นต่างๆ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ รับสายวางสาย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ช่องใส่ ซี ดี ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวแอร์ก็ปรับแบบอนาล็อกได้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะตัวนี้ช่องแอร์ด้านบน ด้านข้างตรงนี้มีมาให้ครบมีช่องใส่แก้วมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีช่องใส่แก้วมาให้ มีพวก power outlet นะคะ ตัวนี้ มีมาให้ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มีมาให้ครบเลย เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่ายนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่าย เบรกมือ พร้อมตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของมาให้เรียบร้อย สภาพภายในถือว่าโอเคนะคะ สวยกว้างภายในนะคะ ตัวนี้มีที่บังแดดมาให้ ฝ้าด้านบนต่างๆ ไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย ภายในถือว่ากว้างนะคะ เป็น Honda City สวยๆเลย เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด สภาพด้านข้างขอบอกเลยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ตัวรถ Honda City นะคะ ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ก่อนใครๆเลยนะคะน้องแป๊บจัดโปรโมชั่นมาให้เรียบร้อยสำหรับเดือนนี้อะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของนี่ตัวนี้จะเป็นช่องเปิดเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะตรงนี้เป็นสภาพห้องเครื่องนะเดี๋ยวเราไปชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้รถสภาพสวยนะคะทั้งซ้ายทั้งขวา นี่สวยๆไฟเลี้ยวไฟเบรกทั้งสองฝั่งสวยเดิม ตัวยางก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ดอกยางหนานะคะ เป็นยางขอบ สิบห้า ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งาน รอบๆคัน ตัวนี้มีการตรวจเช็คนะคะ จากบริษัททีเชอร์นะคะ จากประเทศเยอรมนีให้ด้วยมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าโครงสร้างตัวรถของเราเน้นรถสภาพสวยปีใหม่และไมล์น้อยมาให้คุณลูกค้า ที่สำคัญคันนี้ผ่อนถูกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะคะ และนี่ก็คือเป็นสภาพห้องเครื่องของตัวรถรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย รองรับเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้สำหรับตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ มอกมีมาให้ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด หัวน็อตเดิมๆ จากโรงงานทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ก่อนออกรถแป๊บมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย สองครั้ง สองหมื่น กิโล เช็คแบตเตอรี่มาให้พร้อมก่อนออกรถนะจ๊ะ อาร์แต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็น Honda i-VTEC นะคะ ตัวนี้ใครที่สนใจอยากจะได้คันนี้นะคะ Honda City ไปครอบครอง ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวแป๊บมาบอกสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ สนใจอยากจะได้ Honda City คันนี้นะ ตัวนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบหก สภาพสวย ค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ ส แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ตัวนี้ผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจคันนี้โปรโมชั่นจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ดูคลิปนี้มาลดทันทีอีก ห้าพัน บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ขับฟรียาวๆไปอีก เก้าสิบ วันมาพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษมากๆเลย เดี๋ยวน้องแป๊บจะมาบอกโปรโมชั่นกันอีกครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Honda City ที่แป๊บมายันโฉมวันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ได้ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าผ่อนถูกมากๆเลยค่ะ เพียง หกพัน บาทตลอดสัญญาประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งเครื่อง พันห้าร้อย มาจัดตัวนี้ได้เลย ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพ เน้นที่สำคัญฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถซื้อคันนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำประวัติดีฟรีดาวน์ไปได้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ สนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามน้องแป๊บมาได้เลย แล้วก็น้องแป๊บจัดโปรมาให้นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ เป็นบัตร เอส อาร์ ที Family Card มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้รีบโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย